การรักษาต่อมลูกหมากโตด้วยวิธีการใช้ไอน้ำดีหรือไม่ดีแค่ไหน คนลองแล้วเท่านั้นที่จะรู้มาฟังกันดูนะครับ สวัสดีครับทุกท่านเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับกับผมหมอเกมนายแพทย์อดุลชัยธรรมแสงเสริมนะครับก็เป็นศัลยแพทย์และก็ศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับมาวันนี้เนี่ยจะมารีวิวเกี่ยวกับประสบการณ์ที่ตัวเองเป็นคนไข้และได้เข้ารับการผ่าตัดนะต่อมลูกหมากโตโดยวิธีการใช้ไอน้ำนะอันนี้ก็คือสืบเนื่องมาจากคลิปน้ำมันปลาใช่ไหม90 วันเนี่ยตอนนั้นเนี่ยหมอก็ไปตรวจร่างกายแล้วพบว่าเป็นต่อมลูกหมากโต หมอก็จะมารีวิวหมอทิ้งท้ายไว้ในนั้นว่าหมอจะมารีวิวให้ฟังนะถ้ารักษาต่อมลูกหมากโตด้วยวิธีการใช้น้ำเป็นอย่างไรก็มีหลายท่านมาทวงแล้วนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง พูดก่อนหมอรักษาต่อมลูกหมากโตเนี่ยประมาณต้นเดือนพฤษภาคมนะครับนะ ถ้าเอาสั้นๆตอนนี้ผ่านมาประมาณสัก เกือบ2 เดือน ในความรู้สึกนะก็คือค่อนข้างโอเคนะเป็นวิธีการที่ตัดสินใจไม่ผิดแล้วก็คุ้มค่านะในการที่เลือกวิธีการนี้นะ อันนี้ก็ภาพด้านบนนะเป็นต่อมลูกหมากของหมอเองนั่นแหละนะ <laughs> ต่อมลูกหมากของหมอเอง ไอ้ที่เห็นเป็นห่วงเนี่ยเขาไม่ได้เอามาตัดต่อมลูกหมากนะเขามาตัดเนื้อเยื่อในกระเพาะปัสสาวะนะที่เป็นลักษณะเหมือนเม็ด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 ด้านบนนะเพราะนั้นอย่าเข้าใจผิดนะไอ้ภาพบนเนี่ยเอามาตัดตัวเนื้อเยื่อในกระเพาะปัสสาวะแต่ต่อมลูกหมากเนี่ยเราจะใช้วิธีการ rezum ก็คือพ่นไอน้ำเข้าไปที่ก้อนพวกนี้ก้อนที่ท่านเห็นก็คือเห็นเป็นเส้นเลือดอย่างนั้นแหละนั่นคือก้อนของต่อมลูกหมากหมอเข้ารับการผ่าตัดที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะก็อย่างที่บอกก็เป็นโรงพยาบาลอันดับหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ค่าใช้จ่ายก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ ประเด็นก็คือว่า หลายท่านอาจจะอยากรู้ว่าเฮ้ยทำไมถึงได้ตัดสินใจไปที่นี่ล่ะโรงพยาบาลอื่นก็มีไม่ใช่หรอทำไมถึงได้เลือกที่นี่นะอันนี้ก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับในลำดับต่อไป เนื้อหาอย่างที่บอกว่าถ้าท่านมีเวลาน้อยก็ฟังว่าโอเคมันใช้ได้มัน คุ้มค่าคุ้มราคา สำหรับท่านที่มีเวลาฟัง พอสมควรอยากให้ท่านเปิดเป็นลักษณะพอดแคสต์นะแล้วฟังเหมือนกับเพื่อนคนหนึ่งเนี่ย เล่าเรื่องราวว่าเฮ้ยไปผ่าตัดมาเนี่ยทำอะไรให้ฟังบ้างนะท่านจะรู้สึกสบายใจขึ้นนะแล้วก็ตอนนี้หมอก็มีเพื่อนประมาณ 2.6 แสนนะหลายท่านยังไม่ได้ add subscribe ก็ฝากกด subscribe ด้วยนะอ่ะอันที่หนึ่งเนื้อหาก็คือทำไมถึงได้ป่วยเป็นต่อมลูกหมากโตนะจะตอบเป็นทีข้อๆไปแล้วก็ทำไมตัดสินใจผ่าตัดทำไมไม่กินยาบางคนก็กินยาเป็น10 ปี 20 ปียังไม่ผ่าตัดเลย 3 ปกติเขาผ่าตัดกันตอนอายุ60นะเราอายุ50เองทำไมถึงได้รีบนะ4ทำไมไม่รอรักษา30 บาทนะหมอนะและทำไมไปรักษาบำรุงราษฎร์นะใช้ประกันหรือเปล่านะอันนี้ตอบตรงนี้เลยว่าไม่ได้ใช้ประกันนะเมื่อกี้นี้ถ้าท่านดู ภาพย้อนไปท่านเห็นว่าใช้ credit card นะไม่ได้ใช้ประกันนะ ทำไมเลือกวิธีผ่าตัด Rezum ไม่ผ่าตัดวิธีแบบดั้งเดิมมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันบอกได้เลยว่าที่ไม่กล้าผ่าตัดแบบวิธีดั้งเดิมเพราะกลัวว่าผ่าไปแล้วใช้งานไม่ได้ <laughs> นี่เรื่องจริงนะ ข้อ6เดี๋ยวจะเล่ากระบวนการผ่าตัดกระบวนการตั้งแต่ไปหาหมอ ไปวันผ่าตัดแล้วก็กลับบ้านนะต้องเตรียมตัวอย่างไรแล้วก็ การดูแลตัวเองหลังการผ่าตัดเขาบอกอย่างนี้นะ ในห้องผ่าตัดเนี่ยหมอเขาจะอยู่กับเราเนี่ยแค่ประมาณสัก 30-40 นาทีเท่านั้นแหละไอ้ที่เหลือเนี่ยที่เราจะต้องอยู่กับตัวเองเนี่ย มันเป็นเวลามากกว่านั้นดังนั้นการดูแลหลังการผ่าตัด มันสำคัญพอๆกับการผ่าตัดเลยนะไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนะแล้วก็ จะเล่าให้ฟังว่าหลังผ่าตัดไปแล้วเมื่อไหร่ถึงได้รู้สึกว่า บอกว่ามันโอเคมันดีขึ้น มันมีช่วงระยะเวลานะ แล้วก็ข้อ10การตรวจในอนาคตจะต้องทำเมื่อไหร่นะเพื่อดูขนาดของก้อน ทำไมถึงได้ป่วยเป็นต่อมลูกหมากใช้งานเยอะหรอนะหลายท่านจะเข้าใจผิดแล้วก็โดนบูลลี่นะว่า เป็นเพราะว่าใช้งานเยอะสิเลย ต่อมลูกหมากโต ต่อมลูกหมากมันไม่ใช่กล้ามนะยิ่งท่านใช้เยอะมันจะใหญ่ มันคนละเรื่องอะไรนะ <laughs> มันคนละเรื่องอะไรนะเพราะฉะนั้นให้เข้าใจให้ถูกต้องก่อนเมื่อท่านอายุเยอะขึ้นนะท่านดูนะตอนอายุ20นะต่อมลูกหมากของท่านน่ะจะมีขนาดประมาณ20กรัม พออายุ25เนี่ยจะประมาณสัก28กรัม50จะ30กรัม พออายุ75เนี่ย46กรัมอันนี้ตามมาตรฐานนะบางคนโตเร็วกว่านั้นนะบางคนเนี่ยอายุ50อายุ60เนี่ยก้อนโตเป็น100กรัมแล้วก็มีนะต่อมลูกหมากเนี่ยเขาจะใช้หน่วยเป็นกรัมนะจะไม่วัดตามขนาดว่า3เซน4เซนนะไหม วัดดูน้ำหนักเอา ทำไมถึงได้เป็นเช่นนั้นเพราะว่าเขาบอกว่ามันเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนซึ่งเป็นฮอร์โมนเพศชายมันลดลงและมันเลยทำให้ต่อมลูกหมากมันโตขึ้น ตอนนี้เดี๋ยวจะเข้าเคมีนิดนึงนะ ฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับต่อมลูกหมากเนี่ยหลักๆมันจะมีอยู่2ตัวคือเทสโทสเตอโรนกับไดไฮโดรเทสโทสเตอโรนไดไฮโดรเทสโทสเตอโรนมันเป็น product ของเทสโทสเตอโรนก็คือง่ายๆสารตั้งต้นคือเทสโทสเตอโรนจะมีเอนไซม์ตัวหนึ่งตัวนี้สำคัญนะเพราะมันเป็นยาหลายตัวจะออกฤทธิ์ที่เอนไซม์ตัวนี้ที่ชื่อว่า 5 alpha reductase จะเป็นตัวเปลี่ยนเทสโทสเตอโรนให้เป็นไดไฮโดรเทสโทสเตอโรนไดไฮโดรเทสโทสเตอโรนเนี่ยมีประสิทธิภาพดีกว่าเทสโทสเตอโรนมากเป็น 2-3 เท่า คราวนี้จะพูดให้ฟัง เมื่อท่านอายุมากขึ้นเทสโทสเตอโรนมันลดลง ร่างกายเริ่มรู้สึกว่าท่านขาดเทสโทสเตอโรน มันจะมีกระบวนการที่จะพยายามทำให้ระดับเทสโทสเตอโรนในร่างกายของท่านเนี่ย ทำงานได้ตามปกติ เอนไซม์ที่ชื่อว่า 5 alpha reductase นี่แหละจะพยายามเปลี่ยนเทสโทสเตอโรนที่ยังพอมีเหลืออยู่ในร่างกายท่าน ให้เพิ่มเป็นไดไฮโดรเทสโทสเตอโรนเพราะมันมีประสิทธิภาพดีกว่าใช่ไหมร่างกายจะได้รู้สึกไม่ขาดแต่ไอตัวไดไฮโดรเทสโทสเตอโรนนี่แหละมันทำให้ต่อมลูกหมากมันโตและทำให้มีโอกาสกลายเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากได้ด้วย นะเพราะนั้นเรียกว่ามันเกิดความไม่ balance กันเกิดขึ้นแล้วนะพอเกิดความไม่ balance เกิดขึ้นต่อมลูกหมากจึงโต แม้ว่า ตัวสารตั้งต้นเทสโทสเตอโรนจะลดลงนะ คราวนี้หลายท่านก็ต้องมองว่าเอ๊ะแล้วถ้าสมมติว่าหมอผมไปกินอาหารเสริมทางเพศได้ไหม ที่เพิ่มระดับเทสโทสเตอโรนเนี่ยเห็นขายในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเยอะแยะกินแล้วต่อมลูกหมากผมจะไม่โตหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่ามันเป็นแนวความคิดที่ ใช้ได้แต่ต้องระวัง ก่อนที่ท่านจะไปกินอะไรพวกนี้ฮอร์โมนเนี่ย ในตอนที่ท่านอายุเยอะแล้วท่านต้องตรวจร่างกายอย่างละเอียด เพราะถ้าท่านมีเชื้อมะเร็งบางอย่างที่เกี่ยวกับฮอร์โมนเนี่ยหรือฮอร์โมนเนี่ยกินแล้วไปกระตุ้นให้เชื้อมะเร็งมันโตขึ้นท่านอาจจะโชคร้ายได้เข้าใจไหมเหมือนกับผู้หญิงเหมือนกันเมื่ออายุ50ปีระดับฮอร์โมนเขาลดลงตามธรรมชาติหมอบางคนแนะนำให้กินฮอร์โมนเพศเสริมแต่ก่อนจะกิน หมอเขาตรวจร่างกายโดยละเอียดนะเต้านมเป็นมะเร็งไหมโพรงมดลูกโอเคไหมขูดเนื้อมาดูรังไข่โอเคไหมแล้วถึงพิจารณาให้กินฮอร์โมนเพศทำไมหมอไม่รักษาโดยวิธีการกินยาล่ะปกติเขากินยากัน10ปี20ปีเลยใช่ไหมแล้ว ถ้ายาไม่ได้ผลค่อยตัดสินใจผ่าตัด ท่านฟังนะกินยา10ปี20ปีเลยนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยาหรืออาหารเสริมที่ไหนก็แล้วแต่นะไม่มีหรอกที่กินแล้ว มันจะไปทำให้ต่อมลูกหมากมีขนาดเล็กลง ไม่มีนะ มีแต่กินแล้วทำให้มันไม่ได้ขยายขนาดมากขึ้น เท่านั้นเองเพราะอย่างที่บอกว่ายาส่วนใหญ่ไปยับยั้งตัวเอนไซม์ 5 alpha reductase ใช่ไหมเพื่อไม่ให้เปลี่ยนเทสโทสเตอโรนเนี่ยกลายเป็นไดไฮโดรเทสโทสเตอโรนนะ คราวนี้ปัญหามันก็เกิด เมื่อ ยาตัวนี้ไปยับยั้งเอนไซม์ไม่ให้มีการเปลี่ยน ระดับไม่ได้เปลี่ยนฮอร์โมนเพศแล้วเนี่ยด้วยความที่ว่าร่างกายท่านฮอร์โมนเพศลดลงใช่ปะ ประสิทธิภาพหรือสมรรถภาพทางเพศ ท่านก็ลดลงไปด้วย เพ <laughs> ราะมันไม่มีตัวที่เป็นไปเปลี่ยนแล้วไงเพราะท่านกินยาพวกนี้อยู่ ดังนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าการกินยาเนี่ยหลักๆแล้วมันมักจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสมรรถภาพทางเพศด้วยและยังมีปัญหาอื่นๆอีกด้วยนะเกี่ยวกับความดันบางทีกินแล้วหน้ามืดเวียนหัวอย่างนี้ก็มีเหมือนกันเพราะนั้นถ้าถามว่าหมอกินยาหรือเปล่าหมอกินยาแต่กินแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ผลมันไม่ได้ช่วยอ่ะพูดนิดนึง ขนาดต่อมลูกหมากเนี่ยนะมันไม่ได้เกี่ยวพันโดยตรงกับอาการ บางท่านอาจจะคิดว่าต่อมลูกหมากยิ่งโตอาการก็ยิ่งเยอะใช่ไหมอันนี้ไม่เกี่ยวกัน ของหมอเนี่ยต่อมลูกหมากไม่ได้โตมากแต่ตำแหน่งในการโตของต่อมลูกหมากมันดันไปอยู่กับ ท่อปัสสาวะหรืออยู่ใกล้ล้อมรอบท่อปัสสาวะ นะท่านดูภาพนะ ต่อมลูกหมากมันจะล้อมรอบท่อปัสสาวะอยู่ถ้ามันในส่วนด้านใน หรือติดกับท่อเนี่ยมันโตขึ้นมันก็มีปัญหามากแม้ว่ามันไม่ได้มีขนาดใหญ่มากก็ตามหมอเป็นกรณีนั้นดังนั้นยาอาจจะใช้กับหมอไม่ได้ผลแต่ในสำหรับคนอื่นโตในบริเวณอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องบางคนโตเป็น100 กรัมอาการยังเท่าหมอก็มีเหมือนกันนะครับหมอก็เลยอย่างที่บอกว่าตัดสินใจผ่าแล้วก็คิดว่าตัดสินใจถูกเพราะว่าก่อนผ่าตัดเนี่ยเขาจะมีทั้งอัลตราซาวด์และตรวจ uroflow อัลตราซาวด์นี้ดูอะไรดูขนาดของกระเพาะปัสสาวะของหมอปรากฏว่า ด้วยความที่ว่าเป็นมาเป็นระยะเวลาหลายปีแล้ว กระเพาะปัสสาวะมีการขยายขนาดเพราะอะไรเพราะว่าเราปัสสาวะแต่ละครั้งมันปัสสาวะได้ไม่หมดได้ไม่สุด ปัสสาวะมันก็ค้างอยู่แล้วเราก็ร่างกายเราก็สร้างปัสสาวะใหม่ตลอดใช่ไหมคือให้คำนวณอย่างนี้ปริมาณปัสสาวะจะขึ้นอยู่กับเอาน้ำหนักสมมติหมอน้ำหนัก70กิโลกรัมนะมันก็จะสร้างประมาณ70ซีซีต่อชั่วโมงมีร่างกายเรามีการสร้างขึ้นมาแล้วยังปล่อยไม่ออกกระเพาะปัสสาวะมันก็ขยายเพราะนั้นหมอจึงตัดสินใจทำการผ่าตัด และที่สำคัญพอไปตรวจ uroflow นะ uroflow คืออะไรก็คือ เหมือนเวลาเราเข้าไปในห้างแล้วมี ที่ปัสสาวะแต่เขาจะมีเป้าให้เราฉี่ <laughs> เป้าเนี้ยมันจะวัดความแรงของปัสสาวะของเรานะว่าเป็นแบบไหนแล้วมันก็จะมีกราฟออกมานะของหมอก็กราฟดูไม่ค่อยดีละหมอก็ คุณหมอที่ท่านตรวจท่านเห็นท่านก็บอกโอเคละของพี่เนี่ย เข้า indication ในการผ่าตัด indication ใช้คำพูดว่าอะไรล่ะ ใช้คำว่าเหมาะสมเป็นเคสที่เหมาะสมสำหรับการผ่าตัดหรือเปล่าเขาบอกว่าวิธีการผ่าตัดแบบไอน้ำเนี่ยโดยปกติเนี่ยเขาก็ทำในคนอายุ50ปีขึ้นไปนะก็อยู่ในกลุ่มนะขนาดต่อมไม่ใหญ่จนเกินไปบางคนบอกว่า 30-80 กรัม แต่เขาบอกว่า ในบางกรณีได้ถึง100 กรัมก็มีนะ แต่ถ้ามากไปกว่านั้นยิ่งต่อมมันใหญ่ โอกาสสำเร็จมันก็ยิ่งน้อยเพราะนั้นหมอยังอยู่ในเกณฑ์อย่างที่บอกว่าและเขาบอกว่าถ้ายิ่งสมมติว่า ไอ้บริเวณที่มันโตเนี่ยมันอยู่ median lobe median lobe ก็อยู่ตรงใกล้ๆกับท่อปัสสาวะ ผลลัพธ์ยิ่งดีซึ่งเราก็อยู่ใน indication นั้นพอดีว่าเฮ้ยเราเข้าข่ายที่ทำแล้วมันจะได้ผลดี หมอก็เลยเลือก วิธีการ Rezum หลายคนก็บอกว่าแล้วทำไมไม่เลือกวิธีการผ่าตัดแบบดั้งเดิมนะ ทำไมหมอหลายคนถึงได้ตัดสินใจให้คนไข้กินยาไปเรื่อยๆถ้าไม่ไหวจริงๆถึงทำการผ่าตัดหรือกินยาไปเรื่อยๆแล้วมันไม่ได้ผลแล้วยาไม่ได้ผลแล้วถึงทำการผ่าตัด ต้องบอกอย่างหนึ่งว่าไม่ใช่ต้องใช้คำพูดว่า ไม่ใช่หมอเขาอยากจะขายยาท่านนะ เพื่อให้ท่านมาซื้อยากับเขานะแต่ การผ่าตัดมันมีผลแทรกซ้อนค่อนข้างเยอะ การผ่าตัดเนี่ยโดยปกติมันก็จะมีหลากหลายวิธีนะบางทีก็ใช้เป็นห่วงนะเป็น loop ก็เรียกว่า wire loop นะแล้วก็ ค่อยๆคว้านมันออกเหมือนตัดสกู๊ปไอติมนะเดี๋ยวนี้บางทีก็จะมีเป็นเลเซอร์อะไรเงี้ยยิงเพื่อทำให้เลือดมันออกน้อยอะไรเงี้ยนะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการใดในการคว้านใช้คำพูดคว้านต่อมลูกหมากออกไปเนี่ยมันอาจจะเกิด ปัญหาขึ้นได้ปัญหาแรกสุดเลยก็คือการกลั้นปัสสาวะไม่ได้เป็นเพราะว่าต่อมลูกหมากเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกับกระเพาะปัสสาวะนะด้านบนสูงสุดเนี่ยคือกระเพาะปัสสาวะนะมีจุด2จุดนะ สมมติว่าท่านไปคว้านออก มากเกินไปหรือไปคว้านออกแล้วไปโดน หูรูดกระเพาะปัสสาวะ คนไข้จะเกิดปัญหากั้นปัสสาวะไม่ได้บางคนต้องมานั่งใส่แพมเพิร์สเป็นปีๆก็มี นะ หรือถ้าสมมติว่าท่านกลัวและท่านคว้านน้อยเกินไป มันก็กลับมาเป็นใหม่เร็ว นะออกมาคือหลังคว้านใหม่ๆนะโอเคท่านอาจจะฉี่ได้ดีแหละ แต่ ถ้าท่านคว้านเนื้อออกน้อยเกินไปก็กลับมาเป็นใหม่เร็วหรือ อย่างที่สาม ไม่ว่าท่านคว้านหรืออะไรก็แล้วแต่ปรากฏว่า มันเกิดพังผืดเกิดขึ้นมันก็ทำให้ท่อเนี่ยมันเกิดตีบได้ นะ สุดท้ายก็คือถ้าคว้านมากเกินไป ไปโดนเส้นประสาทที่เลี้ยงอวัยวะของท่าน มันก็จะทำให้เกิดปัญหาถาวรเพราะมันซับเส้นประสาทไปแล้ว เพราะฉะนั้นหมอส่วนใหญ่ก็คือว่าถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆ ให้กินยาไปก่อนถึงจุดจุดหนึ่งก็จำเป็นก็ต้องทำการผ่าตัดแต่อย่างที่บอกนะ ที่พูดไม่ได้บอกว่าการผ่าตัดวิธีดั้งเดิมไม่ดีเสมอไปนะพูดแค่ว่าบางคนโชคร้ายเป็นอาการดังกล่าวนะ บางคนไม่เป็นก็มีหลายคนก็ไม่เป็นก็มีนะเพราะฉะนั้นอย่าไปบังคับหมอให้หมอเขาเลือกให้เราว่าวิธีการไหนเหมาะสมที่สุดนะคราวนี้มาอยู่ในกระบวนการเลือกเฟ้นหมอเพื่อทำการผ่าตัด หมอผ่าตัดเองใช่ไหมครับมีคนไข้มาถามหมอบอกว่าหมอทำไมหมอไม่ผ่าตัดถุงใต้ตาเนี่ยผมมาผ่าตัดถุงใต้ตากับหมอนะ หมอก็บอกว่ายังหาคนที่ไว้ใจไม่ได้เลย <laughs> เลยไม่กล้าผ่าตัด ท่านหมอเชื่อว่าท่านก็คงคิดแบบเดียวกับหมอก็คือว่า ต้องหาคนที่เรามั่นใจว่าผ่าตัดไปแล้วมันไม่เกิดปัญหาหรือเกิดปัญหาก็เกิดให้น้อยที่สุดเนี่ยเพราะว่าอย่างที่บอกทุกคนกลัวการผ่าตัดหมดไม่ได้มีใครอยากผ่าตัดอ่ะมันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมหมอถึงได้เลือก หมอที่โรงพยาบาลนี้นะ แรกสุดเลยก็คือว่าหมอเนี่ยมีเพื่อนที่เป็นหมอ urologist เนี่ยเป็นอาจารย์โรงเรียนแพทย์นะแห่งหนึ่งไม่บอกชื่อ เป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนโรงเรียนเซนต์คาเบรียลแล้วล่ะแล้วก็โทรไปคุยบอกเอ้ย ผ่าตัดเนี่ยไอน้ำเนี่ยโอเคไหมมันบอกเอ้ยโอเคนะดีนะอยู่อย่างนี้ก็เลยถามว่าโรงเรียนแพทย์เนี่ยที่มันทำงานอยู่นะ มีผ่าหรือเปล่าบอกมี เลยมาเลย นัด OPD ได้เลยเนี่ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมันจัดการให้ เราก็เลยถามนิดนึงเอ้ย แล้วทำเยอะยัง <laughs> แล้วเราก็เป็นหมอผ่าตัดนะแล้วบอกทำเยอะยัง มันก็บอกว่าเอาตรงๆใช่ไหมบอกเอาตรงๆเนี่ย ในแผนก ยังไม่มีใครทำเกิน5เคส โอ้แม่เจ้า อันนี้ปีที่พูดมาก็คือเหตุการณ์เนี่ย พฤษภาคม2567นะต้องย้ำนะ บอกว่าในแผนกยังมีคนทำไม่เกิน5เคส และตัวของเขาเองเนี่ยทำแค่เคสเดียว เราก็เสียวดิ <laughs> เสียวดิว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะมีปัญหาหรือเปล่าวะ <laughs> เราก็เลยถามว่าอ๋อเหรอแล้วยังไง จะให้ไปยังไงมันก็บอกว่า เนี่ยเอาอย่างนี้แล้วกัน ถ้า เกมมานะก็ทำ OPD card เดี๋ยววันผ่าเนี่ยเราไปตามน้องคนหนึ่งมาให้ น้องคนนี้เนี่ยเขา ไม่ได้จบเมืองไทยเลยนะจบแพทย์ก็ที่ต่างประเทศและเรียนเฉพาะทางต่อที่ต่างประเทศ เขาเนี่ยเป็น คนเริ่มแรกเอาเทคโนโลยีนี้เนี่ยเข้ามาในเมืองไทยและเขาทำงานที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ เดี๋ยววันที่เกมผ่าตัดเดี๋ยวไปเชิญน้องคนนี้มา demonstrate มาช่วยผ่าตัด เราก็คิดในใจ demonstrate สาธิตนะ คนนี่ที่โรงเรียนแพทย์นะ <laughs> คนคงล้อมเรามาสัก 10-20 คนน่ะเพื่อที่จะดูใช่ไหมเราก็แบบ ตาย เขิน เราก็เลยบอกว่าขอชื่อน้องคนนี้ได้ไหมเดี๋ยวเราจะไปหาน้องคนนี้เองนะแล้วเราก็ไม่เอาเปรียบใครด้วยนะว่าแบบแหมใช้เส้นสายนะเราก็บอกไม่เอาเปรียบใครเดี๋ยวไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ ก็ไปที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ก็อย่างที่บอกหรูหราหมาเห่าเนาะ <laughs> ที่ทำ OPD card นี่ก็หรูมากเลยนะแล้วก็เป็นเพดานสูง เข้าไปทำก็เป็นช่องช่องช่องนะเป็นช่องแบบดีๆนะมีโต๊ะแบบ อย่างดีให้นั่งคุยก็หลังจากทำบัตรเสร็จเนี่ยก็ไปรอที่ OPD ระบบทางเดินปัสสาวะตรงนั้นคนเยอะ แต่ว่าเป็นอะไรที่ยอดนิยมนะคนเยอะ แต่ส่วนใหญ่นะเป็นชาวต่างชาติซะส่วนใหญ่เป็นคนไทยแบบหมอเนี่ยน้อย วันนั้นที่ไปเนี่ยไม่เห็นเลยนะวันนั้นที่ไปไม่เห็นมีแบบเราโผล่ไปคนเดียวก็รอประมาณสัก10 นาทีนะแล้วก็เข้าทำการ คุยปรึกษาหมอเราก็บอกว่าเราฝากมาแล้วไงเพราะว่าเราให้เพื่อนเราเนี่ยฝากบอกว่าเดี๋ยวเราจะมาวันนี้ก็คุยกันเป็นไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็นัดวันผ่าตัดเลยเราบอกว่าอาทิตย์หน้าผ่าตัด วันผ่าตัดเตรียมตัวอย่างไรนะก็ อันนี้เนี่ยเราคิดเองนะเพราะว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยไม่ได้บอกก็คือว่าวันผ่าตัดเราใส่กางเกงขาสั้นมานะเพราะเรารู้ว่าหลังผ่าตัดเนี่ยเราจะต้องถูกคาสายสวนปัสสาวะหรือสายฟอเล่นี่แหละ นะเพราะนั้น สั้นใส่กางเกงยีนไม่ควรเด็ดขาดนะต้องเป็นกางเกงขาสั้นนะครับแล้วเตรียมถุงผ้าสักใบหนึ่งเอาไว้หิ้วตัวถุงปัสสาวะกลับบ้านจะได้ไม่เคอะเขินแต่จริงๆเขาก็มีถุงของโรงพยาบาลให้นะแต่เราเอาถุงผ้าของเราไปเองนะถือกลับบ้านนะ ก็ อันนี้ขอตินิดหนึ่งก็อย่างที่บอกว่าวันผ่าตัดเนี่ย สถานที่จอดรถด้วยความที่เขาเป็นโรงพยาบาลระดับหนึ่งนะสถานที่จอดรถค่อนข้างน้อยเราต้องวนไปจอด ชั้น6ชั้น7อ่ะแล้วที่จอดรถค่อนข้างน้อยค่อนข้างน้อยมากเลย อันที่สองก็คือสถานที่นะในการรอเพื่อที่จะเรียกเข้าไปในห้องผ่าตัดเนี่ยคือเขาเรียกว่าเคสแบบเป็น OPD เคสเนี่ย สถานที่ของโรงพยาบาลนะค่อนข้างจำกัด คือหนาแน่นนะเทียบกับโรงพยาบาลอื่นที่เราเคยไปมาหรือไปทำงานนะ ที่จะค่อนข้างกว้างใหญ่ เหตุผลมันน่าจะเพราะว่า คนไข้หนึ่งคนเนี่ยเขาจะพาญาติไปด้วยใช่ไหมญาติก็ประมาณ3คน2คน3คนเนี่ยเป็นอย่างต่ำเนี่ยไปก็ไปนั่งรอก็คือญาติก็นั่งรอ เพราะไม่รู้จะไปไหนใช่ป่ะไอ้คนที่นัดผ่าตัดก็ ไม่มีที่นั่งรอ เพราะนั้นขยายตรงนี้นิดนึงหรือไม่ก็อาจจะบอกญาติให้ไปกินสตาร์บัคหรือไปอะไรที่อื่นก็ได้ถ้าสมมติว่าเขาเคลียร์ นู่นนี่นั่นเสร็จแล้วนะแล้วก็หลังจากนั้นหมอก็เปลี่ยนชุดรอนะรอก็ประมาณสัก2ชั่วโมงเพราะว่า หมอนัดหมอทำผ่าตัดบ่ายสองแต่ว่าเขาจะให้เราเนี่ยไปรอเตรียมตัวก่อนประมาณสัก 1-2 ชั่วโมงครับ ก็แทงเส้นให้น้ำเกลืออะไรเงี้ยแหละนะ ไปถึงก็คุยกับคุณหมอดมยาก็คุยกันเขาก็เห็นเราก็รู้แหละว่าเราเป็นหมอคุณหมอจะฉีดยาให้หลับเมื่อไหร่ก็บอก พอถึงเวลาเขาจะเข็นเราจากห้องเตรียมนะห้องเตรียมคนไข้เนี่ย มันจะแบ่งเป็นห้องสวยๆนะแล้วก็เข็นเข้าไปในห้องผ่าตัดเนี่ยพอหมอเขาจะมาฉีดยาเราก็บอกว่าฉีดยาตัวนี้แล้วหลับเลยหรือเปล่า เขาบอกหลับเลยครับพี่ ณจังหวะนั้นเนี่ยหมอทำอะไรรู้ป่ะ หมอกำหนดลมหายใจทันทีเลยนะ หายใจเข้าออกเข้าออกเข้าสมาธินะ เข้าสมาธิ ท่านฟังดูอาจจะเป็นเรื่องแปลกใช่ไหมแต่หมอทำอย่างนั้นจริงๆให้จิตใจสงบที่สุดนะแล้วก็ ปึ๊บเดียว คาดว่าในขณะที่มองเพดานเนี่ยเขาเข็นเราไปมองเพดานเนี่ยปุ๊บ ภาพตัด แล้วไม่ได้ไปไหนนะตัดก็คือตัดไปเลยนะ ไม่ได้ฝันไปไหนไม่ได้เห็นเจ้ากรรมนายเวรใดๆทั้งสิ้นเลยนะหลับไปปุ๊บลืมตาอีกทีหนึ่งก็คือได้ยินเสียงเขาบอกว่าคุณอดุลชัย เสร็จแล้วค่ะอะไรเงี้ยเอา น่าเขาน่าจะใส่เมาส์แกะนะเอาไอเดียออกนะอะไรเงี้ยสักอย่างหนึ่งนะแล้วเราก็นอนต่อ นอนต่อสักประมาณสักครึ่งชั่วโมงสติเราก็กลับมาแล้วเราก็เตรียมตัวกลับบ้าน บอกได้เลยว่ามันก็คือความแปลกอย่างหนึ่งก็คือ สายสวนปัสสาวะที่ท่านเห็นคนไข้ใส่เนี่ย ถ้ามาใส่กับตัวเองคือตอนที่เราไปใส่คนอื่นเนี่ยเราไม่ได้รู้สึกในความทุกข์ทรมานนั้น แต่เมื่อสายสวนมาคาอยู่กับ ท่อปัสสาวะของเราเนี่ยโอ้โห มันไม่สนุกนะตัวบอลลูนเนี่ยที่มันขยายเนี่ยมันจะไปกดตัว เขาเรียกว่าตัวกระเพาะปัสสาวะทำให้เรารู้สึกปวดเบ่ง ปวดถ่ายแต่จริงๆเนี่ย ท่อเนี่ยมันคาอยู่กับตัวสายสวนอยู่แล้วใช่ไหมอยากจะฉี่อะไรก็ฉี่เนี่ยเพราะฉะนั้น ก็บางทีเราต้องขยับมันขึ้นเพื่อไม่ให้มันไปกดตรง หูรูดเพราะถ้ามันกดตรงหูรูดของกระเพาะปัสสาวะเนี่ยก็จะมีอาการมากขึ้นนะแต่ไม่แนะนำให้ไประบายน้ำออกเองนะ <laughs> ไม่แนะนำให้เพราะมันเป็นบอลลูนใส่น้ำใช่ไหมห้ามไประบายน้ำออกเองนะท่านนะ เมื่อกลับไปอยู่ที่บ้านเนี่ยบอกได้เลยว่าท่านจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบอกว่า เตรียมกางเกงขาใหญ่ๆกางเกงขาก๊วยใหญ่ๆแล้วนะเพื่อที่ว่าจะได้ใส่สบายเพราะว่า ตอนนั้นน่ะท่านไม่ควรที่จะใส่กางเกงในแล้วเพราะการใส่กางเกงในเนี่ยมันจะทำให้ เขาเรียกว่าอะไร position ของสาย <laughs> นะกับ position ของอวัยวะของท่านเนี่ยมันไม่ไปในทิศทางเดียวกันแล้วท่านอาจจะเจ็บได้นะ บางทีหลายคนก็บอกว่าเอ้ยหลังผ่าตัดเสร็จเขามีพลาสเตอร์ติดตัวสายนะตรงหน้าขานะหมอเพื่อไม่ให้มันขยับไปมาไงต้องบอกว่า ท่านต้องเข้าใจก่อนนะว่าคนแปะเนี่ยเขาไม่ได้รู้สึกไปด้วยนะเขาแปะเขาก็แปะ ตามนั้นนะตอนที่ท่านหลับแต่พอท่านตื่นแล้วท่านจะรู้ว่าเอ้ยมันรั้งหรือไม่รั้งนึกออกปะท่านต้องแกะออกมาแล้วมาแปะใหม่หรือมาแปะเองของหมออันนี้ก็ทำความสะอาดต้นขาใหม่เลยนะแล้วก็ซื้อพลาสเตอร์เนี่ยมาแปะเอง มันก็มีเทคนิคการแปะด้วยแหละเพื่อไม่ให้มันโคลงไปโคลงมาเพราะเมื่อสายสวนมันโคลงไปโคลงมาเนี่ยมันจะเจ็บ การดูแล สายเนี่ยมีความสำคัญก็คือว่าอย่าให้มันติดเชื้อ เวลาอาบน้ำเนี่ยต้องบอกว่า ท่านต้องหาที่แขวนสายระบายปัสสาวะออกเสร็จก่อนต้องหาที่แขวนสายนะไม่ให้ต่ำเกินไปแล้วไม่ให้สูงเกินไปนะครับบางทีบ้านหมอมีก๊อกน้ำข้างล่างหมอก็แขวนไว้ตรงก๊อกน้ำนั่นแหละแล้วก็ทำการอาบน้ำไปเลยแล้วก็เช็ดให้แห้ง ตอนเช็ดเนี่ยต้องใช้หมอก็จะใช้แอลกอฮอล์นะ หรือใช้เบตาดีนก็ได้ แต่แนะนำอย่างหนึ่งว่าอย่าใช้แบบสเปรย์แอลกอฮอล์แบบพ่นมาพ่นตรงสายนะ เพราะ ท่านอาจจะพลาด ไปพ่นแล้วไปโดนถุงอัณฑะของท่านก็เป็นไปได้นะมีโอกาสนะพ่นไปพ่นมาเนี่ย ถ้าแอลกอฮอล์ไปโดนถุงอัณฑะของท่านนะบอกได้เลยโอ้โห ความแสบนี่เท่ากับพริกเนี่ยทั้งสวน <laughs> มันโรยอยู่ตรงนั้นเลยอ่ะ เขาบอกได้เลยมันแสบมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามเด็ดขาดนะและถ้าสมมติท่านไหนพลาดไปแล้วโดนเนี่ยให้รีบล้างน้ำนะเอาสาย พ่นชำระเนี่ย ล้างตรงบริเวณอัณฑะของท่านเลยเพื่อ ระบายความแสบร้อนนะบอกได้เลยว่าห้ามนะครับเตือนด้วยความหวังดีนะ เมื่อท่านอยู่กับมันไปสักพักหนึ่งแล้วท่านจะรู้สึกว่าไอ้ถุงปัสสาวะเนี่ยที่เขาให้มามันประมาณสัก 2,000 ซีซีถุงมันใหญ่มันรำคาญท่านจะไปไหนไปไหนท่านต้องแบกไปด้วยอย่างเงี้ย ให้ใช้วิธีเปลี่ยนเป็นถุงปัสสาวะแบบ500 ซีซีก็ได้ นะ หมอเปลี่ยนเป็นแบบ500 ซีซีและ ติดไว้ที่ขา ติดไว้ที่ขานะหลายท่านในช่วงที่หมอทำการผ่าตัดไม่รู้ว่าหมอเนี่ยทำการผ่าตัดมาหรือคาสายสวนอยู่เพราะคาที่หนึ่งว่าติดไว้ที่ขาไม่มีใครรู้เลยเมื่อครบ7วัน เราก็ทำการถอดสายสวนออกใช่ไหม ตอนถอดสายสวนเสร็จออกเนี่ยต้องบอกนะในระหว่างถอดเนี่ยโอ้โห ท่องนะโมได้เลยอ่ะ <laughs> แต่อยากให้ทำด้วยความเร็วนะอยากให้ทำด้วยความเร็วอย่าช้าเกินไปช้าเนี่ยมันยิ่งทรมานทำปึ๊บเดียวไปเลยเนี่ยโอเคกว่านะครับ พอหมอหลังถอดสายสวนออกไปแล้วเกิดปัญหาฉี่ไม่ออกโอ้โหวันนี้ทุกข์ทรมาน คาดว่าพอถอดสายสวนออกไปแล้วเนี่ยไอ้ตัวเยื่อบุตรงท่อปัสสาวะเนี่ยมันบวมจากการที่ใช้ตัว ไอน้ำเนี่ยฉีดผ่านเข้าไป มันบวมพอมันบวมเลยทำให้ปัสสาวะไม่ออก ทรมานมากตอนนั้นเนี่ยใช้วิธีการสวดมนต์ <laughs> คนไข้บอกหมอนี่เล่นของขลังหมดเลยนะบอกว่าทั้งสวดมนต์ทั้งกินยาแผนปัจจุบันทั้งกินยาลดบวมด้วยนะแต่อย่างที่บอกอะว่าเราก็รักษาตามแผนปัจจุบันแล้วอย่างอื่นเนี่ยมันต้องมีตัวช่วยอย่างอื่นต้องมีตัวช่วยนะ <laughs> บุญความดีที่ท่านทำมาอย่างเงี้ยนะอาจจะเป็นตัวช่วยส่งเสริมท่านซึ่ง ต้องบอกว่าหมอมีอาการไอ้ปัสสาวะไม่ออกเนี่ยหรือออกน้อยค่อยๆออกเนี่ย เป็นประมาณสัก 3-4 วัน ถึงเริ่มปัสสาวะได้นะเริ่มปัสสาวะได้แต่การปัสสาวะนั้นเหมือนเดิม เหมือนเดิมเลยคือแบบโอ๊ยตายละ หลังผ่าตัดไปประมาณ2 อาทิตย์รู้สึกไม่ work ไม่ work เลยปัสสาวะเหมือนเดิมไม่พุ่งเหมือนเดิม ไม่พุ่งเหมือนที่ก่อนผ่าไม่ใช่ดิก่อนผ่ามันก็ไม่พุ่งไปแล้วมันก็เท่ากับก่อนผ่าตอนนั้นก็รู้สึกไม่น่าเลยเปลืองตังค์ด้วยนะเปลืองตังค์ด้วยนะ ลืมบอกไปค่าผ่าตัด โดยเฉลี่ยนะไม่ได้ของหมอเองนะโดยเฉลี่ยเนี่ยประมาณ 200,000 กว่าบาทนะ 200,000 กว่าบาทนะ ปรากฏโอ้รู้สึก ไม่ work เลยก็โทรศัพท์ไปปรึกษาเพื่อนเพื่อนบอกว่าเฮ้ยใจเย็น รอสักประมาณ3 อาทิตย์ รอสักประมาณ3 อาทิตย์แล้วมันจะดีขึ้น มันก็เป็นอย่างที่เพื่อนหมอพูดนะ พอครบ3 อาทิตย์เรารู้สึกว่าปัสสาวะลำมันค่อนข้างใหญ่ขึ้น มันพุ่งมากขึ้นนะแต่ยังรู้สึกแสบอยู่ในท่อปัสสาวะอยู่นะแสบร้อนอยู่นิดๆนะในท่อปัสสาวะเหมือนอะไรเผานี่แหละนะ อาการจะดีขึ้นเหมือนรู้สึกเป็นปกติเลยเนี่ยประมาณ6 สัปดาห์นะของสำหรับตัวเองนะสำหรับ6 สัปดาห์ถึงรู้สึกว่ามันปกติแล้วคือฉี่แล้วไม่นึกถึงละว่าตัวเองเคยเป็น ต่อมลูกหมากโตนะ คราวนี้โดยสรุปสำหรับผู้ที่สนใจอย่างที่บอกว่าตอนนี้ราคามันยังค่อนข้างแรงอยู่นะอาจจะไม่ได้เหมาะสมกับทุกๆท่านนะเพราะฉะนั้นท่านอาจจะรอก่อนรอให้มันไปใช้ เป็นมาตรฐานในโรงเรียนแพทย์เพราะ เพื่อนหมอตอนนั้นที่คุยกันเขาบอกว่าจ่ายเฉพาะค่าเครื่องก็น่าจะเป็นหลักหมื่นนะแต่ไม่น่าจะเป็นหลักแสนนะครับนะ อาจจะ รอสักนิดหนึ่งเพื่อให้คุณหมอเนี่ยเขามี experience เนี่ย เยอะขึ้นนะมีประสบการณ์มากขึ้นนะทำเป็น100เคสเนี่ยนะเราก็สามารถไปทำตามโรงเรียนแพทย์ได้ราคามันก็จะไม่แรง อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าแต่สำหรับท่านมุตท่านมีตังค์ท่านก็ แล้วหรือไม่อยากทรมานมากท่านก็ไปตามโรงพยาบาลเอกชนก็ได้นะ อีกเรื่องหนึ่งที่จะ พูดเอาไว้ก็คือว่าด้วยความที่ว่ามันใหม่เนี่ยมันใหม่ในที่นี้ก็คือ ออกมาในท้องตลาดเนี่ยประมาณสักปี 2015 ตอนนี้ก็ประมาณสัก 9 ปีเอามาในไทยเนี่ยประมาณไม่น่าจะเกิน 5 ปี การเกิดเป็นซ้ำเนี่ยยังถือว่า 0% อยู่การเกิดเป็นซ้ำนะ 0% อยู่แต่เราไม่รู้ว่า 10 ปีไปแล้วโอกาสจะเกิดเป็นซ้ำมีหรือเปล่าแต่ถ้าสมมติว่า 10 ปีไปแล้ว มันไม่เกิดการเป็นซ้ำใหม่ อันนี้ถือว่า เป็นการรักษาที่น่าจะเป็นเทรนด์หรือเป็นมาตรฐานในอนาคตของการรักษาต่อมลูกหมากด้วยนะเพราะว่าผลแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นน้อยการรักษาใช้เวลาอย่างที่บอกในห้องผ่าตัดแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น สาระความรู้ดีๆจากเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ